เช่นเดียวกันนะคะชาวราศีเมษในเดือนนี้รับรองว่าคุณจะมีเรื่องดีๆ อย่างแน่นอนค่ะบางท่านก็สองเรื่องบางท่านก็หนึ่งเรื่องนะคะแต่อย่างที่บอกการเงินของคุณจะดีกว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์อย่างแน่นอนค่ะชาวราศีเมษแต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังดวงฉบับเต็มๆนะคะก็สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนั่นเองนะคะแน่นอนค่ะหากใครที่ติดตามรับฟังเป็นประจำก็จะต้องเตือนกันก่อนเสมอนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายค่ะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อนำสิ่งดีๆไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณเองนะคะเอาละค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาบอกชาวราศีเมษว่าตลอดเดือนมีนาคมนี้ดวงชะตาของชาวราศีเมษโดยรวมแล้วคุณจะเป็นยังไงกันบ้างขอบอกทั้งการงานการเงิน ให้เลยในคลิปเดียวนะคะโชคลาภก็จะบอกให้ด้วยเช่นเดียวกันและเดี๋ยวจะมาบอกคลิปต้นเดือนกับกลางเดือนอีกครั้งหนึ่งแต่คลิปนี้เป็นคลิปโดยรวมตลอดทั้งเดือนฟังแล้วก็ให้สังเกตดูนะคะว่าคุณจะเป็นไปตามนี้ไหมแต่ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตบอกเรื่องของการงานให้ก่อนนะคะว่าคุณจะเป็นยังไงกันบ้างชาวราศีเมษใครที่ตกงานอยู่นะคะเอาข้อนี้ให้ก่อนเลยนะใครที่ตกงานรองานอยู่ในช่วงเดือนนี้ล่ะค่ะคุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานอย่างแน่นอนนะคะอาจจะมีการเรียกตัวสัมภาษณ์หรือว่านัดพูดคุยเกี่ยวกับงานเอาไว้ก่อนนะคะแต่อาจจะไม่ได้ทำในทันทีนะคะแต่อย่างน้อยๆมันจะมีความชัดเจนและคืบหน้าอย่างแน่นอนค่ะบางท่านนั้นก็ถือว่าสิ้นสุดการรอคอยนั่นเองนะคะรอคอยอะไรเรา มักจะกระวนกระวายใจในช่วงนี้ไม่ต้องกระวนกระวายใจละชัดเจนและมีข่าวดีอย่างแน่นอนค่ะใครที่รองานอยู่นะคะต่อมาค่ะใครที่ทำงานประจำหรือว่ารับราชการนะคะ ในช่วงนี้ค่ะโดยเฉพาะท่านที่มีลูกน้องมีบริวารนะคะ บุคคลเหล่านี้จะทำให้งานของคุณนั้นเกิดปัญหาเรียกได้ว่าไว้วางใจใครยากนิดหนึ่งในช่วงนี้จะมอบหมายใครก็ต้องดูให้ดีๆและให้จี้ๆให้ตามๆอย่าปล่อยปละละเลยนะคะเพราะว่าลูกน้องหรือบริวารจะทำให้งานของคุณนั้นพลาดเสียหายหลุดตกหล่น ผลสุดท้ายตกอยู่ที่คุณจะต้องตามไปเคลียร์ตามไปแก้ไข ไม่พ้นคุณอย่างแน่นอนค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ข้อดีของชาวราศีเมษหากว่าคุณมีการจะเจรจาหรือว่าคุณจะตัดสินใจในบางเรื่อง การตัดสินใจนั้นไม่พลาดอย่างแน่นอนค่ะ หากว่ามีอุปสรรคใดๆเข้ามา การตัดสินใจของคุณนั้นรับรองว่าชัวร์และไม่พลาด คุณจะมีวิธีแก้ไข และคุณจะสามารถหาทางออกได้กับเรื่องนั้นๆ คุณจะตัดสินใจได้แบบชัดเจนและฉับไวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ เรียกได้ว่ามีอุปสรรคแต่อย่างน้อยๆการตัดสินใจของคุณถูกต้องอย่างแน่นอน ส่วนใครที่ทำอาชีพอิสระนะคะ ฟรีแลนซ์ค้าขายนักธุรกิจที่ไม่ใช่คนที่มีเงินเดือนกินประจำนะคะ อา อาชีพอิสระต่างๆ ทั้งขับวินขับรถแท็กซี่ เหล่านี้ค่ะ ในเดือนนี้คุณจะได้ทำบางท่านนะคะ จะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือคุณจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ฉะนั้นหากใครที่ฟังอยู่นะคะ หากจะหางานพิเศษในช่วงนี้ บางท่านบอกอยากหางานพิเศษ อยากจะทำมากกว่าหนึ่งงาน สองงาน สามงาน หรืออยากจะร่วมงานกับใครก็ให้คุณนั้นรีบไปคุย หรือรีบหาวิธีหาเงินได้เลยนะคะ ในช่วงนี้ เรียกได้ว่ายิ่งเดินเข้าไปหางาน คุณมักจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ อยากจะบอกว่าโอกาสดีๆนั้นมาถึงคุณนะคะ ในเดือนกุม เอ่อ ในเดือนมีนาคมนี้ เรียกได้ว่าเดือนมีนาคมการเงินของคุณจะดีกว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์อย่างแน่นอนค่ะ เนื่องมาจากว่ามันจะมีงานเข้ามาดีสำหรับท่านที่ทำงาน สองสาม อย่างในเวลาเดียวกัน เรียกได้ว่าเหนื่อยแต่คุ้ม อย่าลืมนะคะ ให้มองหาโอกาสที่จะทำเงินให้กับตัวเองได้เลยค่ะ ในช่วงนี้ คุณคิดว่าคุณทำอะไรได้ ดูเลยนะคะ มีศักยภาพในการรับงานได้แค่ไหน ลุยค่ะ ในเดือนนี้เตรียมตัวลุยงานได้เลยนะคะ ทั้งงานเร่งงานด่วนงานประจำงานจ็อบ คุณจะได้ทำในเวลาเดียวกันอย่างแน่นอนค่ะ เรียกได้ว่า คุณจะมีรายได้ดีตามงานของคุณด้วยนะคะ ในช่วงเดือนนี้ งานดีเงินก็ต้องดีตามค่ะ เรียกได้ว่าหากจะบอกว่าคุ้มค่าแรงคุ้มค่าเหนื่อย เป็นเดือนแห่งการทำงาน และมีได้ รายได้เข้ามาดีอีกหนึ่งเดือนของคุณค่ะ ชาวราศีมีน ชาวราศีเมษกับขออภัยนะคะ ชาวราศีเมษในเดือนมีนาคม ในเดือนนี้นะคะ ขอเตือนล่วงหน้าเลยค่ะ คุณจะยุ่งงานจนแทบไม่มีเวลาให้กับตัวเองและครอบครัวนะคะ บริหารงานให้ดีๆนะคะ งานจะแย่งเวลาคุณไปแทบจะตลอดทั้งเดือนเลยค่ะ หากคุณคิดว่าฟังแล้ว ก็ให้คุณนั้นเตรียมตัวได้เลยนะคะ บางท่านบอกมันจะต้องเป็นอย่างแน่ๆเลย บางท่านก็อาจจะคิดว่าไม่เป็นไร ยุ่งงานดีกว่าไม่มีงานให้ยุ่ง คุณคิดแบบนี้คุณคิดดีมากๆนะคะ ในช่วงนี้หากคุณทำงานอยู่แล้วคิดหวังเอาไว้ว่างานที่คุณงานนี้เสร็จหรืองานที่คุณทำอยู่นี้นะคะ หากว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณหวังในรางวัลหรือหวังผลในงานนั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ หวังเรื่องของการเงิน หวังในเรื่องของชื่อเสียง หรืออยากจะได้รับคำชมในงานที่คุณทำเสร็จ คุณจะได้รับผลตอบแทนกลับมาตามที่คุณหวังอย่างแน่นอนค่ะ หวังอะไรก็จะได้อย่างนั้นนะคะ บางท่านก็จะมีเครดิตในงานที่ทำเสร็จด้วย เรียกได้ว่าเสร็จแล้ว มีความหวัง เอ่อ ได้รับ สิ่งตอบแทนคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ หากคุณหวังในงานที่คุณทำนะคะ และในเดือนนี้ค่ะ คุณจะมีคนช่วยเหลือคนสนับสนุนดีด้วยนะคะ ชาวราศีเมษ มีคนช่วยเหลือสนับสนุนในงานที่คุณทำอย่างแน่นอนค่ะ เรียกได้ว่าในเดือนนี้ หากคุณคิดหวัง คุณจะมักจะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆนะคะ แต่มันมักจะมีอุปสรรคอย่างบางอย่างเกี่ยวกับงานและเงินนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม หากคุณมีการนัดหมายเกี่ยวกับงาน จะมีคำตอบวันนี้นะ วัน เอ่อ วันนั้นนะ ลักษณะนี้นะคะ หรือมีการนัดจ่ายเงินคุณที่บอกมาไม่เป็นไปตามนัดอย่างแน่นอนค่ะ มันมักจะมีการเลื่อนนัดผิดนัดเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ชาวราศีเมษ หากคุณได้รับฟังแล้วนะคะ ก็ให้คุณนั้นเตรียมแผนที่สองที่สามรอไว้บ้างก็จะดีนะคะ โดยเฉพาะนัดนั้นสำคัญต่อคุณมากๆเช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมนะคะ อะไรก็ตามอย่าไปฝากความหวังเอาไว้มาก หากคุณมีการนัดหมายใดๆก็ตาม ควรจะมีแผนสำรองเอาไว้จะดีแก่ตัวของคุณเองมากๆค่ะ จะได้ไม่ต้องไปแก้ไขในเรื่องเฉพาะหน้า หรือว่าจะได้ไม่ต้องเสียความรู้สึกนั่นเองนะคะ แต่ว่าอุปสรรคทั้งหมดทั้งมวลที่บอกมานะคะ คุณจะสามารถแก้ไขได้ และได้มาในที่สุดนั่นเองค่ะ แต่มันมักจะแลกกับจะต้องไปฝ่าฟัน หรือมักจะมีเรื่องติดๆขัดๆเข้ามาก่อนเสมอบ่อยครั้งด้วยนะคะ สรุปในเดือนนี้ค่ะ การงานของชาวราศีเมษนั้น จะยุ่งเหนื่อยบางท่านนี่ทำงานหลายๆด่า เอ่อ ทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ เรียกได้ว่าวิ่งวุ่นกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ใครที่ทำงานประจำล่ะ ทำงานอย่างเดียวล่ะ รายรับทางอื่นจะมีบ้างไหม เพราะว่ามันไม่มีเวลาจะไปทำงานอื่นจริงๆ ข้อนี้ก็ หากคุณอยากจะไปขอผ่อนผันบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณจะสำเร็จนะคะ ชาวราศีเมษที่ทำงานอย่างเดียวกินเงินเดือนประจำโดยที่ไม่มีรายได้พิเศษใดๆเลยนะคะ หากคุณคิดจะขอผ่อนผันบางสิ่งบางอย่าง คุณจะสำเร็จค่ะ หรือข้อนี้ดีหน่อยนะคะ อยู่ๆจะมีคน เอ่อ จะได้เงินเข้ามาแบบฟุกๆเงินที่คุณคาดไม่ถึงนั่นเองนะคะ บางท่านก็อยู่ดีๆก็มีคนนำเงินมาใช้หนี้ แต่ข้อนี้ดีหน่อยนะ บางท่านคิดว่าคงจะไม่ได้แล้วล่ะหนี้ก้อนนี้ แต่อยู่ๆเขาก็นำมาคืนให้นะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ อย่างน้อยๆคุณก็จะมีเงินเข้ามาไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะ ทีนี้พูดถึงเรื่องการเงินแล้วก็มาที่เรื่องการเงินแบบเต็มๆกันบ้างว่าคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง การเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้นะคะ ขอบอก ตรงๆเลยนะคะว่ารายจ่ายของคุณนั้นเยอะค่ะ แต่ฟังแล้วอย่าได้ตกใจนะคะ คุณจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือข้าวของภายในบ้านพังเสียหาย หากไม่ตรงกับข้อนี้ หรือไม่ก็บางท่านจะหมดไปกับการต่อเติมบ้าน หรือหมดไปกับที่ดินไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะ บางท่านก็จะมีพ่วงท้ายมาด้วยซ่อมรถหมดเงินไปกับรถ ข้อนี้ก็มีเกณฑ์สูงด้วย เช่นเดียวกันค่ะ ในช่วงนี้นะคะ บางท่าน วิ่งหางานเก่งนะคะ เรียกได้ว่าทำงานรอบทิศทาง การเงินของคุณนั้นเข้ามาดีค่ะ แต่หากจะหวังว่าอู้ได้เงินมาดีจะเก็บเอาไว้บ้างผิดคาดนะคะ ในช่วงนี้ เพราะมีเหตุให้จ่ายเงินออกไปทันทีอย่างแน่นอนค่ะ ได้มาจ่ายไป จะบอกว่าเป็นข้อดีก็ใช่ จะบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็แล้วแต่คุณจะคิด แต่ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะ เพราะอย่างน้อยๆ ก่อนที่ เอ่อ การที่คุณมีเงินเข้า คุณจะมีเงินจ่ายในเรื่องที่คุณนั้นคาดไม่ถึงบางท่านนี่ได้เงินมาปุ๊บไม่เจ็บป่วยก็ข้าวของพังเสียหายอย่างที่บอกนะคะ เพราะว่าเกณฑ์ที่คุณได้มาจ่ายไปมันสูง แต่จะถือว่าดีก็ไม่ผิดนะคะ เพราะอย่างน้อยๆมีให้จ่ายมีให้ใช้ แต่มันอาจจะผิดพลาดเป้าหมายตรงที่ว่าไม่มีเก็บนั่นเองนะคะ การเงินของคุณจะดีกว่าเดือนที่ผ่านมาอย่างแน่นอนค่ะ ยังไงก็จะขอบอกว่าการเงินของคุณนั้นในเดือนมีนาคมจะใช้คล่องกว่าช่วงที่ผ่านมาจะคุณจะมีความรู้สึกว่าไม่เครียดเท่ากับเดือนกุมภาพันธ์ มีรายจ่ายก็จริงแต่คุณจะสามารถมีจ่ายมีใช้นั่นเองนะคะ บอกอืม อย่างที่บอกค่ะ ทำงานอย่างเดียวก็จะมีเหตุให้ได้เงินมา หากคุณเข้ามาฟังแล้วไม่เชื่อนะคะ ชาวราศีเมษในเดือนมีนาคมนี้ก็ให้คุณนั้นลองสังเกตดูได้เลยนะคะ สรุปค่ะปัญหาทุกๆปัญหาที่คุณเจอนะคะ ทุกเรื่องคุณจะมีทางออกมีทางแก้ไข และคุณจะสามารถแก้ไขได้ดีซะด้วยในเรื่องนั้นๆ และในเดือนนี้เองค่ะ คุณจะมีโอกาสได้ทำบุญเพิ่มด้วยนะคะ ข้อนี้ดีแก่คุณเลยทีเดียวแหละ จะมีโอกาสได้ทำบุญได้เพิ่มกุศลให้กับตัวคุณเองด้วย เช่นเดียวกันนะคะ อย่าลืมนะคะว่าหากมีเงินเข้ามาดีก็ หากคุณคิดว่าคุณจะเก็บออมเอาไว้บ้างก็ไม่ผิดนะคะ เพราะว่าบางท่านทำงานหลายๆอย่าง การเงินของคุณนั้นจะดีจริงๆค่ะ แต่อย่างที่บอกรายจ่ายก็เยอะจริงๆด้วยเช่นเดียวกัน อย่างน้อยๆคุณมีจ่ายมีใช้แต่ไม่มีเก็บนะคะ คอนเฟิร์มให้ตรงนี้เลยว่า คุณจะมีให้จ่ายมีให้ใช้แต่จะยังไม่มีเก็บ การงานของคุณ แม้แต่การเงินบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ได้พูดวกไปวนมาแต่อยากจะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทุกเรื่องทั้งงานและเงิน โดยเฉพาะใครที่มีการนัดหมายต่างๆ อย่าลืมนะคะ หากฟังแล้วเตรียมตัวไว้บ้างก็จะดี คุณมักจะมีอุปสรรคเข้ามาก่อน และจะต้องตามแก้ไขกับปัญหานั้นๆก่อนที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆ กลับมาในภายหลังนะคะ เรียกได้ว่าได้แต่จะเหนื่อยหน่อยในช่วงเดือนมีนาคมค่ะ ไม่ว่าการงานหรือการเงินนะคะ เอาใจช่วยนะคะ ชาวราศีเมษให้คุณนั้นโชคดีมีความสุข การงานก้าวหน้าอย่าได้มีอุปสรรค การเงินก็ขอให้ไหลมาเทมา มีกินมีเก็บค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย กราบขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ